สวัสดีครับ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนบันด้านกีฬาฟุตบอลครับ วันนี้เจอกันช่วงวันอาทิตย์แล้วนะครับ มาอีกหน่อยก็พรุ่งนี้ คืนวันจันทร์นะครับ ตีสองเราก็จะมาเจอกันในช่วง ภาคเสียงนะครับ กับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกแดงเดือดครับ นัดแรกของฤดูกาลมีอะไรที่อีรุงตุงนังทั้งสองทีมเลยนะครับ ปีนี้เหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ทั้งแมนยูเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็ฝั่งลิเวอร์พูลทีมเยือนนะครับ เออ ก็ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ผมคาดการณ์หรือว่าเดาใจเจนครอปนั้นนะครับ จะ มีใคร น่าจะถูกส่งลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันบ้างครับ เอ้ย ต้องตะโกนเสียงดังๆ เพราะว่าถนนเส้นนี้ แม่งอีกหน่อยก็เครื่องบินคงมาวิ่งแล้วนะครับ เอ้ย รถพงรถพ่วงปล่อยวิ่งกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะ ด่าออกสื่อซะเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืน ก่อนที่จะไปคุยถึงประเด็นเรื่องของแดงเดือดนะครับ มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันเล็กน้อย เมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าทีมเต็งนะครับ ที่อยู่ในข่ายลุ้นแชมป์กลุ่ม top six เนี่ยก็ เก็บสามแต้มได้ตามเป้านะครับ มีผลงานต้องบอกว่า อาจจะไม่ได้ peak สุดๆ แต่ก็มีความเขี้ยวนะครับ อย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ ก็อาศัยลูก set piece อีกแล้วนะครับ จากแฮร์รี่เคนโหม่งประตูชัยชนะวูฟไป หนึ่งศูนย์ ส่วนคู่ตอนสามทุ่มเนี่ยก็ จริงๆแล้วถามว่ามีพลิกล็อกไหมก็มีเล็กๆนะครับ อย่างคู่ฟูลแลมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยผมมองว่าอาจจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันนะครับ แต่กลายเป็นว่าฟูลแลม มาได้ประตูชัยจาก มิโตวิชนะครับโขกเข้าไปชนะไป สามสอง คือฟูลแลมเนี่ยนำ สองศูนย์ นะครับ แล้วโดนเบรนท์ฟอร์ดตีเสมอ สองสอง ก็เหมือนจะแบ่งแต้ม แล้วก็มาได้มิโตรวิชศูนย์หน้าจอมโขก ลักษณะคล้ายๆกับลูกที่ขึ้นนำลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ นะ ถ้าใครจำได้คือลูก cross จากทางด้านขวา นะครับ ด้านขวาของฟูลแลมเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็น มิโตรวิชจะไป เบียดอยู่กับวิงแบ็กขวาของฝั่งตรงข้าม ก็คืออยู่ทางด้านซ้ายของฟูลแลมนะครับ ก็ลักษณะเหมือนที่มิโตรวิชขึ้นโขกเอาชนะเทรนต์อาร์โนนั่นแหละ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ คือกองหลัง ของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยรูปร่างสู้มิโตรวิชไม่ได้นะครับ ก็โขกย้อนสอนเข้าไปเป็นประตูชัย สามสอง นะครับ ส่วนเอเวอร์ตันนะครับ ก็เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ เกือบจะแพ้เหมือนกันนะครับ ท็อฟฟี่ แล้วก็ได้ความสุดยอดของจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ ทั้งช่วยเซฟแล้วก็ทำแอสซิสต์ ลูกตีเสมอนี่เปิดจากแดนหลังนะครับ ให้กับเดมรายเกรย์หลุดเข้าไปล่อเป้านะครับ ส่วนทีมที่เก้าอี้ร้อนมากตอนนี้เป็นเรน เบนแรนโรเจอร์สนะครับ ผู้จัดการทีมของเลสเตอร์เมื่อคืนนี้ แม้ว่าขึ้นนำเซาท์แฮมป์ตันก่อน หนึ่งศูนย์ จากเชมเมดิสันนะครับฟรีคิกสุดสวย แต่กลายเป็นว่าแผ่วปลายอีกหนึ่งนัดนะครับสำหรับเลสเตอร์จริงๆเนี่ยแผ่วปลายมาตั้งแต่นัดแรก นัดแรกก็นำเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ก็ควรจะชนะ นะครับกลายเป็นว่าโดนเบรนท์ฟอร์ดตีเสมอ สองสอง สุดท้ายก็เนี่ยครับนัดที่แล้วก็แพ้นัดนี้ก็กลับมาเล่นในบ้านก็โดนอีกนะครับ <coughs> ก็เป็นอะไรที่ แหมต้องบอกว่าใช้คำว่าน่าเจ็บปวดนะครับสำหรับ เลสเตอร์โดนคู่แข่งบี้ช่วงท้ายๆเนี่ยมียุบ ก็ไม่แน่ใจว่านี่น่าจะเป็นผู้จัดการทีมที่เก้าอี้ร้อนที่สุด นะครับผมมองว่าร้อนกว่าเอริกเทนฮากด้วยเนื่องจากเทนฮากเพิ่งมาแต่โรเจอร์สเนี่ยอยู่มาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ยังเข็นขันน็อตเกมรับของเลสเตอร์ไม่ได้เลยนะครับแพ้คาบ้านอีกเมื่อคืนนี้ แล้วก็คู่ดึกนะครับ เอฟ ซี บอร์นมัธเพิ่งโดนแมนซิตี้กระทำชำเรามาคราวนี้ก็มาโดนทีมลูกพี่ลูกน้องของแมนซีครับอย่างอาร์เซนอลเพราะว่ามีมิเกลอาร์เตต้าอดีต มือขวาของเป๊ปคุมอยู่นะครับและปีนี้ออกสตาร์ทดีตั้งแต่ช่วง pre-season ก็เป็นฝั่งปืนใหญ่นะครับที่รัวแซงชนะไปสามประตูต่อศูนย์จริงๆเนี่ยน่าจะได้ประตูมากกว่า สามศูนย์ ด้วยนะครับปืนใหญ่ยิงติดเซฟบ้างโดน ยิงไม่เฉียบขาดบ้างนะครับโดยเฉพาะกาเบรียลเคซุสมีแอสซิสต์เมื่อคืนแต่ว่าจังหวะของตัวเองไม่ยิงไปติดเซฟนะครับ ก็เก็บสามแต้มเป็นตอนนี้เป็นอาร์เซนอลนะครับที่เก็บสามแต้มชนะรวดนะครับมีเก้าแต้มเต็มนำเป็นจ่าฝูงตามมาด้วยสเปอร์ทีมร่วมเมืองลอนดอนนะครับชนะสองเสมอหนึ่งมีเจ็ดแต้มแล้วก็แมนซิตี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งมาเจอกันนะครับเรือใบแชมป์เก่าจะยกพลบุกไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คของทีมมหาเศรษฐีจากกรุงเออจากเมืองซาอุดิอาระเบียนะครับอ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันส่วนคู่สองทุ่มก็มีให้ลุ้นกันนะครับอย่างเชลซีก็ลงเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวรอลุ้นส่วนแดงเดือดนะครับเดี๋ยวจะเล่นคืนวันพรุ่งนี้ไปคุยกันนิดหนึ่ง เอ่อความพร้อมล่าสุดเนี่ยก็แน่นอนครับกลุ่มผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บก็คือกลุ่มเดิมๆนะครับทั้ง แดนน่าก็มีดิโกโชต้านะครับกองกลางนี่หลายคนเลยนะครับทั้งเตียโก้คันทาร่านะครับเคอร์ติสโจนส์ นะครับออกเลตแชมเบอร์เลนนี่ปิดน่าจะปิดเทอมยาวนะครับดีไม่ดีก็นู่นแหละหลังฟุตบอลโลกก็ไม่รู้จะกลับมา ฟิตหรือยังนะครับสำหรับออกเลต แล้วก็ อ่าประมาณนี้แดนกลางนะครับส่วนกองหลัง เอ่ออิบราฮิมาโกนาเต้นะครับก็คงต้องไปรอลุ้นเดือนหน้าว่าจะพร้อมไม่พร้อมนะครับ เอ่อแล้วก็เจอมาติปที่ที่แรกบอกว่าไม่หนักไม่หนักเนี่ย ผมก็ยังไม่มั่นใจว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีชื่อในเกมกับแมนยูหรือเปล่านะครับคำว่ามีชื่อหมายถึงอาจจะลุ้นตัวจริงตัวสำรองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปผมจะไปคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงให้นะครับส่วนผู้รักษาประตูก็ยัง เจ็บอยู่มือสองอย่างเควินเคเลเฮอร์นะครับก็เป็นอาเรียนก็ขยับขึ้นมาเป็นตัวสำรองแทนอาริซอน นะครับนี่คือตัว นักเตะของลิเวอร์พูลที่หลักๆที่บาดเจ็บ ที่ได้กลับมาแล้วก็อย่างคอตตัสซิมิกาสนะครับดิโกโชต้าเนี่ย เกมกับแมนยูไม่พร้อมแต่เกมกับบอร์นมัธกับนิวคาสเซิลนั้นก็อาจจะมีลุ้นนะครับ แดนกลางก็นาบีเกต้า นะครับแล้วก็โรเบโตฟิมิโนนะครับก็น่าจะ กลับมามีลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่จะแต่ว่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ส่วนฝั่งปีศาจแดงนะครับคร่าวๆแล้วการล่าสุดนี้เพิ่งปิดดีลคาเซมิโร่นะครับก็น่าจะเหลือแค่การตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัวส่วนการส่งเอกสงเอกสารเพื่อ ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกจะทันไหมเนี่ยจะทันกับเกมแดงเดือดไหมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องไปรอลุ้นดูนะครับก็ถ้าดีถ้าทันก็เอาลงเลยนะครับเมื่อคืนนี้ผมนอนคิดฝันเลยครับฝันว่าคาเซมิโร่ลงเล่นด้วย นะครับอ้าวไม่เป็นไร นะก็อยากจะให้เต็มทีมที่สุด full team ที่สุดนะครับมาดวลกันแล้วก็ค่อยว่ากันเรื่องอื่นนะครับแล้วเกมแดงเดือด ระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ย คือผมรายงานไปเมื่อน่าจะตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะหรือหรือต้นสิงหานี่แหละ ที่บอกว่าแฟนแมนยูนี่มีการล่ารายชื่อในโลกออนไลน์นะครับมีแฟนปีศาจแดงคนหนึ่งเป็นผู้นำนะครับในการล่ารายชื่อเพื่อประท้วงบอยคอต นะครับตระกูลเกลเซอร์เจ้าของปีศาจแดง แล้วก็เมื่อบอยคอต จะไม่เข้าชมเกมแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีการประท้วงที่หน้าสนามจนเกิดความโกลาหลจนต้องเลื่อนหรือเปล่านะครับปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้ว ก็มีการเลื่อนมาแล้ว นะครับมีการเลื่อนมาแล้วแดงเดือดเนี่ยก็ เออ ยังไงล่ะ เจ เค ก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่ามีผู้สื่อข่าวถามว่าถ้ามีประท้วงอีกจะทำยังไง เจ เค บอกก็ไม่ทำอะไรหรอกแต่ว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอีกเนี่ยลิเวอร์พูลควรจะต้องได้แต้มคือมันไม่ควรจะต้อง เอ่อมา เลื่อน แล้วท่านผู้ชมอย่าลืมเพื่อนๆอย่าลืมว่าปีนี้มีฟุตบอลโลกนะปีนี้มีฟุตบอลโลกนะสิบ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาถึงสิบแปดธันวาเนี่ยมันมีฟุตบอลโลกแล้วโปรแกรมมันก็แน่นอยู่แล้วแน่นทั้ง ก่อนฟุตบอลโลกแล้วก็แน่นทั้งหลังฟุตบอลโลก นะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิด แฟนแมนยูประท้วงขึ้นมาอีกเนี่ย ฝ่ายจัดการแข่งขันก็ดี สโมสรแมนยูก็ดีเจ้าที่ของเมืองแมนเชสเตอร์ก็ดีเนี่ยนะครับถ้าไม่สามารถควบคุมจัดการได้แล้วเกมต้องต้องไม่ถ้าสมมติเกมมันแข่งต่อไม่ได้นะครับอันนี้มุม เจ เค บอกว่าลิเวอร์พูลจะต้องได้แต้ม ก็คำว่าได้แต้มก็เข้าใจง่ายๆก็คือปรับแพ้นั่นแหละครับนะปรับแพ้ไป <coughs> ทีนี้ก็ต้องไปดูกันว่าท้ายที่สุดแล้วจะแข่งได้ไหมแต่เอาจริงๆคือ เจ เค เองก็บอกภาวนาอย่าให้มันเกิดเหตุแบบนี้เลยนะครับต้องการแข่งให้มันเป็นไปตามโปรแกรมทุกอย่างเพื่อจะได้ไม่ต้องมาแก้ปัญหาอะไรทีหลังนะครับ อ่ะก็ฝากถึงแฟนแมนยูที่อังกฤษด้วยแล้วกันอย่าประท้วงก็ประท้วงแต่จัดเวทีนะจัดเวทีที่มันไม่กระทบการแข่งขันแล้วกันนะครับส่วนคุณจะประท้วงตระกูลเกลเซอร์ยังไงก็อันนั้นเราก็เข้าใจว่า ไม่ชอบการบริหารของ ของตระกูลเกลเซอร์เนาะนะครับ อ่ะทีนี้ไปดูนะครับในเรื่องของ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการเดาใจ เจ เค นะผมก็ ทำขึ้นมาเองง่ายๆนะครับไม่ได้มีกราฟงกราฟิกอะไรเยอะนะครับทำขึ้นมาเองง่ายๆก็เอาแค่พอมาให้เพื่อนๆเห็นภาพเท่านั้นเอง นี่คือ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงนะครับที่ผมมองว่าน่าจะได้ออกสตาร์ทในเกมกับแมนยูนะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง นะ ก็เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามีอยู่สามคนที่ผมพยายามทำทำสีให้มันโปร่งใสหน่อยโปร่งแสงหน่อยนะครับมีตำแหน่งกองหลังหนึ่งคนกองกลางหนึ่งคนแล้วก็กองหน้าหนึ่งคน นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะไปดูสาเหตุกันเนาะ อาริซอนครับผู้รักษาประตูไม่มีอะไรก็คงจะต้องลงประจำการเหมือนเดิมนะครับเล่นมาแล้วสองนัด เสียไปสามประตูนะครับสำหรับอาริซอนแม่ตรงนี้ต้องบอกว่าเกมรับของลิเวอร์ยุ่ยเหมือนกันนะครับ แผง back four บ้างนะครับตัวหลักนะครับเฟอร์กิลฟานไดก็ประจำการนะครับทางซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ แต่อีกหนึ่งคนนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟกับเฟอร์กิลฟานไดเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าเอโจเอลมาติปจะพร้อมไม่พร้อมนะครับแนทฟินลิปจะได้ลงเล่นหรือเปล่าหลังจากเกมกับคริสตัลพาเลซครึ่งแรกดูมีปัญหาในการรับมือวิลเฟรดซาฮาจนจนเสียประตูและโดนเปลี่ยนออกนะครับ ซึ่งรายงานล่าสุดจากเจมส์เพียสนะครับนักข่าวสายหงแดงก็รายงานนะครับว่า ทางด้านของโกเมสเนี่ยมีโอกาสลุ้นนะครับที่จะลงเล่นคู่เซนเตอร์กับเฟอร์กิลฟานไดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ เคยร่วมเล่นกันมาก่อนแล้วเมื่อ ยี่สิบสอง เดือนก่อนนะครับโอ้โห ยี่สิบสอง เดือนก่อนนี่มันปีกว่าเลยนะครับแล้วก็สถิติค่อนข้างดีนะครับโกเมสเล่นคู่เซนเตอร์กับฟานไดเนี่ยผมจำไม่ได้สถิตินี่เหมือนจะไม่เคยแพ้ด้วยนะ นะครับหรือถ้าแพ้ก็จำนวนน้อยมาก นะครับอ่ะก็รอลุ้นนะครับเจ้าโกเมสปีที่แล้วเนี่ยหนักไปทางเล่นเป็นแบ็คขวาเพราะว่า เซนเตอร์ของลิเวอร์พูลมีทั้งมาติปแล้วก็โกนาเต้ที่แทบจะไม่เจ็บเลยนะครับเพราะนั้นก็ ปีนี้ทั้งสองคนมีปัญหาการบาดเจ็บตั้งแต่ต้นนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บตั้งแต่ต้น ก็เลย มีโอกาสนะครับที่โกเมสจะเข้ามาเล่นเซนเตอร์ฮาฟอีกครั้งหนึ่งคู่กับเฟอร์กิลฟานไดนะครับถือว่านี่คือแผง back four ของมุมมองของผมนะครับ เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นใครก็ลองคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอได้ ส่วนขยับมาที่แดนกลางครับนัดที่แล้วเนี่ย รายงานข่าวนะครับว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีม มีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ เจ เค ก็เลยเลือกมินเนอร์ลงมาเล่นก่อนแล้วก็ให้เฮนโดลงมาช่วงท้าย นะครับ ผมเชื่อว่าเกมนัดนี้ก็ต้องเป็นกัปตันทีมเฮนโดนะครับพาน้องๆลงสนามในฐานะกัปตันทีมด้วยในฐานะผู้นำของทีมด้านจิตวิญญาณด้วยก็ต้องลงครับเฮนโด ตัวตัดเกมครับฟาบินโยนะครับนัดแรกกับฟูลแลมไม่ดีแต่นัดกับคริสตัลพาเลซถือว่ายกระดับเกมตัวเองขึ้นมาได้ดีมากนะครับคิดว่าน่าจะได้ลงอีกหนึ่งนัดเหมือนเดิม ส่วนตัว box to box ทางซ้ายนะครับตอนนี้ในสมองผมมีอยู่สอง choice นะครับก็คือเกต้ากับฟาบินโยนะครับเกต้ากับฟาบินโย แต่ ที่ผมเลือกเกต้านะครับลงมาเล่นเป็นตัว box to box เนื่องจากไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวลือว่าตัวเองไม่มีความสุขกับลิเวอร์พูลนะแต่ผมมองว่ากองหน้าของลิเวอร์พูลเนี่ยมันยังไม่ชัวร์ครับ นะยังไม่ชัวร์ว่าโรเบโตฟิมิโนจะฟิตหรือไม่ฟิตเพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าฟิมิโนไม่เต็มถังคำว่าคำว่าไม่เต็มถังของผมคือหมายถึงว่าฟิตไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องลงเป็นตัวจริงอ่ะอาจจะมีชื่ออยู่ที่ข้างสนาม นะครับ ลิเวอร์พูลก็จะต้องขยับพวกฟาพวกคาบันโยหรือพวกเอเลียสเนี่ยนะครับขยับขึ้นไปสนับสนุนในแดนหน้าเพราะนั้นผมก็เลยเลือกในแดนกลางเนี่ยให้ เกต้าลงก่อน บางคนก็อาจจะถามผมว่าเอ้าแล้วทำไมไม่เอามินเนอร์มินเนอร์ผมก็ยังมองว่าเจ้าตัวเนี่ยสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งวิงแบ็กขวาก็เล่นได้วิงแบ็กซ้ายก็เล่นได้ นะครับเล่นแทนตำแหน่งเฮนโดก็ได้เล่น ตรงที่ผมเอาเกต้าลงนี่ก็ได้คือมินเนอร์เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์มาก นะครับ เพราะนั้นก็เลยมองว่า เอามินเนอร์ไว้ที่ข้างสนามนะครับเผื่อมีปัญหาการบาดเจ็บหรืออะไรก็ตัวตายตัวแทนมินเนอร์ก็ยังลงมาเล่นได้ใน ช่วงที่เหลือนะครับเพราะนั้นเลือกแดนกลางก็มีเฮนเดอร์สันฟาบินโยและนาบีเกต้านะครับ ไปที่แดนหน้าบ้างครับก็หวังว่าจะเป็นชุดนี้นะครับหวังว่าจะเป็นชุดนี้นะครับทางขวา โมซาร่านะครับทางซ้ายหลุยส์ดิอาสนะครับอันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรส่วนแดนกลางไอ้ส่วนตัว false nine นะครับกองหน้าตัวเป้า ดาร์วินนูนเยสครับโดนโทษแบนติดทหารสามนัดนะครับก็กินเวลาประมาณสิบแปดวันหรือครึ่งเดือนนั่นแหละนะครับกว่าจะกลับมาได้นี่ก็นู่นเลยครับเกมกับเอเวอร์ตันเมอร์ซี่ไซด์ต้นเดือนกันยา ก็หยุดยาวไปสามแมตช์ เดียโกโชต้าก็ยังไม่พร้อมนะครับยังไม่พร้อมสำหรับเกมกับแมนยู ก็เหลือโรเบโตฟิมิโน่นะครับที่ตามข่าวว่าเจ็บไม่เยอะเจ็บไม่หนัก อ่า ก็ตามนั้นครับเอฟเฟกต์ฟรีไม่เสียตังค์ครับบึนบึนแบนแบนตามนี้แหละนะครับไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน อ่ะก็เป็นโรเบโตฟิมิโน่นะครับน่าจะลงผมให้ลงแต่ถ้าเกิดสมมุติมันผิดไปตามที่ผมคาดการณ์นะครับโรเบโตฟิมิโน่ฟิตไม่เพียงพอที่จะลงเป็นตัวจริงหรืออาจจะไม่ฟิตเลยเนี่ย นะครับ ใจหนึ่งผมเคยพูดไปแล้วก็ อยากจะให้ เจ เค นะครับเอาฟาบิโอคาวันโยไปเล่นซะเลย ไม่ต้องหุบซาร่าเข้ามาด้านในครับไม่ต้องหุบซาร่าเข้ามาตรงกลางเอาฟาบิโอคาวันโยไปเล่นด้านในเลยแล้วเดี๋ยวใช้วิธีการยืดหยุ่นเอาแล้วแต่จังหวะของเกมนะครับ ดีอาร์ตเข้าบ้างซาร่าเข้าบ้างน่าจะ work กว่านะครับน่าจะ work กว่าส่วนทางฝั่งขวานี่ก็ไม่ต้องกังวลครับมีฮาวิเอลเลียตอีกหนึ่งคนที่จะ ลงมาแทนกัปตันเฮนโดในช่วง สามสิบ นาที ยี่สิบ นาทีท้ายเกมนะครับหรือจะแทนโมซาร่าก็ว่ากันไปนะ นี่คือ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูลครับที่แอดมินมองว่ามันน่าจะออกมาในรูปแบบนี้นะครับน่าจะ full ที่สุดแล้วเท่าที่เท่าที่พอจะนึกได้นะครับ ส่วนของอ่าส่วนฝั่งของแมนยูผมเชื่อนะครับว่า ปฏิกิริยาล่าสุดของคริสเตียโนโรนัลโดที่แสดงต่อเอริกเทนฮากน่าจะไม่มีชื่อออกสตาร์ท เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแน่ๆสำหรับพี่เจตโดแต่ถ้าโหดร้ายถ้าแบบเอาแบบ เขาเรียกอะไรเอาแบบ เล่นไม้แข็งเลยอะนะครับโรนัลโดจะต้องไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองอันนี้ไม่ได้แช่งนะแต่ดู ดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างโรนัลโดกับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับน่าจะออกมามุมนั้น หรือว่าจะยังแบบอารมณ์มารวยยังให้เกียรติกันอยู่ก็อาจจะมีชื่ออยู่ที่ตัวสำรอง ก็ไปดูว่าจะเอาใครนะครับ คู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับมาร์ติเนสตัวใหม่ลูกน้องเก่าของเทนฮากมาเล่นกับพรีเมียร์ลีกความสูงไม่ได้แล้วก็เล่นปรับตัวกับคู่ขาอย่าง แฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้ก็โดนโจมตีอย่างหนักนะครับก็อาจจะต้องถูกถึงเวลาต้องถูก drop นะครับถึงเวลาต้องถูก drop คนที่จะลงมาคู่กับแม็กไกวร์ตอนนี้ก็คงจะเป็นราฟาเอลวารานนะครับอดีตนักเตะมาดริดนะครับก็ได้คาเซมิโร่มาร่วมทัพนะครับเคยเล่นด้วยกันที่มาดริด แบ็กซ้ายขวาก็ยังดูยากนะครับแบ็กขวาเนี่ยยังน่าจะยังเชื่อว่าน่าจะเป็นดีโก้ดาโลทางซ้ายเนี่ยโอ้โห ทั้งลุคชอทั้งเอ่ออะไรนะอีกคนหนึ่งที่ได้มาใหม่อ่ะมาลาเซีย ผมมองว่าเจ้ามาลาเซียน่าจะดูคล่องแคล่วแล้วก็น่าจะเล่นงาน นักเตะของลิเวอร์พูลได้ดีกว่าลุคชอที่ดูจะ ท้วมๆเนาะดูแต่ท้วมๆดูจะช้าๆแล้วต้องดวลกับเอ่อซาร่าดวลกับเทรนต์ดวลกับทางฝั่งขวาของลิเวอร์พูลเนี่ย นะครับไม่น่าจะดีผมเชื่อว่าเทนฮากน่าจะเลือกมาลาเซีย นะครับ ส่วนตรงกลางถ้าคาเซมิโร่ทัน ก็คงต้องลงแล้วผมใจผมเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วเมื่อวันก่อนว่าถ้าคาเซมิโร่ มาผมอยากจะให้เอริกเทนฮากจัด สี่ สาม สาม ให้แมนยูไปเลย นะครับแล้วไม่ต้องมาห่วงตรงกลางแล้วครับเอาคาเซมิโร่เล่นคนเดียวก็เหลือๆอายุสามสิบถ้าไม่มีปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานผมว่าคลาสมันได้อยู่แล้วนะครับระดับ world class อยู่แล้วสำหรับคาเซมิโร่ก็เล่นได้แต่ถ้าเกิดเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลเนี่ยผมมองในเรื่องของเอกสารนะครับถ้ายื่นไม่ทันคาเซมิโร่ก็ไม่พร้อมอันนี้ก็อาจจะต้องเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง อะไรก็ว่ากันไปเหมือนเดิมสำหรับแมนยูนะครับคู่กลางก็แฟนปีศาจแดงอาจจะต้องมากุมขมับว่าจะเป็นแม็กเฟรดหรือเปล่าหรือจะเทนฮากจะขยับมาร์ติเนสขึ้นมาเล่นคู่กับเฟรดหรือขึ้นมาคู่กับแม็กทอมก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ผมยังเดาคาดการยากอยู่บรูโน่ แฟร์นันเดสกับคริสเตียน เอริกเซนนะครับคือสองคนที่ผมมองว่าควรจะเล่นเป็นตัว box to box ถ้าเกิดได้คาเซมิโร่มาเล่น นะครับแต่คืนนี้ก็คงจะต้องลงแดนหน้าถ้าพี่โดไม่ลงนะครับก็มีมาคัสแรดฟอร์ดมีเจดอนซานโชมีอีลังกานะครับอองโตนิมาซิยาวไม่แน่ใจว่าหายเจ็บหรือยังถ้าไม่พร้อม ก็นั่นแหละครับมองดูแล้วผมก็ยังคิดว่า เออควรจะเป็นซานโชแรดฟอร์ดอีลังกาพวกเนี้ย นะครับก็น่าจะมีลุ้นส่วนผู้รักษาประตูก็ดาวิดดีคีอาไปแม้ว่านาทีแล้วจะซองแตกมีส่วนร่วมกับการเสียประตูของแมนยูก็ตามนะครับ อ่ะท้ายที่สุดนะครับทิ้งท้ายฟันธงเมื่อวันก่อนผมฟันธงใส่สกอร์ไปแล้วนะครับผมให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมให้คู่นี้เสมอ หนึ่งหนึ่ง แต่ในใจผมแน่นอนผมก็อยากให้ลิเวอร์พูลทีมเชียร์ผมชนะอยู่แล้วใช่ไหมไอความต้องการของผมเนี่ยเดี๋ยวไปรอลุ้นกันในเก้าไปรอลุ้นกันเก้าสิบนาทีในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด นะครับหวังว่าแฟนปีศาจแดงที่อังกฤษจะไม่ประท้วงจนเกมต้องเลื่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับแต่ที่อยากจะฝากเตือนแฟนลิเวอร์พูลไว้ก็คือนะครับสกอร์ ห้าศูนย์ เหมือนปีที่แล้วมันจะไม่มีอีกแน่นอนผมกล้า confirm จะไม่มีอีกแน่นอน นะครับหรือถ้ามันจะมีมันก็คงจะเกิน ห้าศูนย์ เช่น หกศูนย์ อะไรอย่างนี้ <laughs> แม่พูดแบบนี้หน้าเบิร์ดกันหลงจริงอ้าวฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับกับผู้ football Life ครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกันสี่ทุ่มครึ่งช่วงพากย์เสียงนิวคาสเซิลกับแมนซิตี้นะครับส่วนพากย์เสียงอีกนัดหนึ่งก็ไปวันจันทร์นะครับตีสองคืนวันจันทร์ตีสองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดทำศึกแดงเดือดเรดวอลเดย์กับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ทีมกลุ่มนำก็โอ้โห ทับแต้มห่างไปแล้วนะครับถ้าแมนยูกับลิเวอร์พูลต้องการที่จะเกาะอยู่กลุ่มนำหรือว่า รักษาระยะห่างแต้มไม่ให้กลุ่มนำเขาทิ้งไปเยอะเนี่ยนะครับก็คงจะต้องห้ำหั่นกันจนถึงขั้นต้องเอาสามแต้มให้ได้นะครับไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็ มาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันนะครับแบบเพื่อนพ้องน้องพี่นะทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจเรื่องของสบู่ส้มจิ๋วกายาไวท์โซฟนะครับต้องการสนับสนุนช่องก็สามารถโทรมาอุดหนุนได้นะครับเพียงแค่ก้อนละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับมีโปรโมชั่นมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับโทรมาที่ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับหรือท่านใดที่ชอบในเรื่องของสายแคมปิ้งนะชอบจัดเลี้ยงสังสรรค์ในกลุ่มเพื่อนเล็กๆห้าคนสิบคนนะครับก็แนะนำเครื่องเสียงบลูทูธแบรนด์คมสันนะครับซึ่งคุณพี่คมสันเจ้าของบริษัทเนี่ยการันตีคุณภาพในวงการเครื่องเสียงมาไม่น้อยกว่าสิบห้าปีสนใจโทรเข้าไปได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง แปด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า เพียงแค่บอกว่ามาจากช่องพ่ออุ้ม football Life ได้รับราคาพิเศษส่งฟรีถึงหน้าบ้านแน่นอนสำหรับเครื่องเสียงบลูทูธนะครับอ่าฝากเอาไว้ด้วยเพียงแค่เชื่อมต่อกับบลูทูธในมือถือฟังเพลงได้ร้องคาราโอเกะได้มีระบบปรับไมค์ปรับเสียงครบทุกทิศทางเลยในตัวเดียวจบนะครับไม่ต้องมาโยงสายระยงระยางให้มันยุ่งยากวุ่นวายไปที่ไหนหิ้วไปได้นะครับไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขานะครับสามารถเปิดเพลงเบาๆสังสรรค์กับเพื่อนฝูงได้นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะกับแบรนด์คุณภาพ เครื่องเสียงบลูทูธคมสันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับพ่ออุ้ม football Life สวัสดีครับ